เหรียญหมุนเงินหมุนทอง 19 เม็ด ปี 2542 พิธีเจริญลาภนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสก ออกวัดป่าหนองหล่ม จังหวัดสระแก้ว เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สภาพสวยๆ นี่ฮะ บริเวณโบใต้ตรงคำว่าหลวงปู่เนี่ยนะครับ หลวงพ่อหมุนเนี่ยต้องบอกว่าเห็นชัดมากเส้นเสี้ยนนะครับ นี่ฮะ เม็ดประคำหน้าตาผิวดีเลยนะครับ พื้นเหรียญเนี่ยไม่มีเปิด ตัวหนังสือไม่มีโดน ไม่มีล้มนะฮะ แล้วก็สภาพผิวเนี่ยอย่างที่บอกว่าสวยๆ แชมป์ๆ เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆ นะครับ บอกได้เลย พระเนี่ยจัดสร้าง 10,000 เหรียญก็จริงนะฮะ แต่ว่าสภาพสวยๆ เนี่ยมีน้อยเหลือเกินนะฮะ นี่ฮะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมทองกรอบตรงรุ่นนะครับ โชว์ห่วงนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยเสมอทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ ตัวหนังสืออย่างที่บอกไปหน้าหลังนี่เต็มไม่มีล้มนะครับ แล้วก็ผิวพรรณเนี่ยเดิมๆ เลยนะครับ ผิวรมน้ำตาลเดิมๆ การเก็บที่ดีเนี่ยจะได้ผิวออกมาสวยแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ออกมาเหรียญเนี่ยพร้อมกันนะครับ ใครเก็บดีก็จะได้เรียกว่าราคาที่ดีกว่า ใครเก็บแบบไม่ดีมีกากหรือว่ามีแห้งมีชื้น หรือว่าโดนน้ำเนี่ย มูลค่านะครับ ความนิยมก็จะแตกต่างออกไปด้วยนะครับ ผมมีนะครับ เปิดให้บูชาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันเลย ก็คือ 18 เม็ดแบบบางนะครับ ใครชอบโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ